สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวของกฎแห่งกรรม เรื่องจริงที่ยิ่งกว่านิยาย เพราะนิยายนั้นคนแต่งขึ้น แต่เรื่องของกรรมสัตว์โลกเป็นผู้แต่งเอง วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง อยากจะนำมาถ่ายทอดให้พี่น้องได้ฟังกัน เป็นเรื่องเตือนใจเตือนสติสำหรับคนที่คิดว่า เงินคือพระเจ้า จนลืมไปว่า เงินที่ได้มาโดยมิชอบ เงินที่เบียดเบียนคนอื่น หรือที่เขาเรียกว่าเงินบาปนั้น มันร้อนยิ่งกว่าไฟบรรลัยกัลป์ เวลาใช้มันอาจจะสุข แต่มันสุขแค่ประเดี๋ยวประดาว แต่เวลาที่กรรมมันทวงคืน มันทบต้นทบดอก ชนิดที่ว่าร้องขอชีวิตก็ไม่ทัน เรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคกลาง ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อจังหวัดก็แล้วกันครับ เพื่อความสบายใจของลูกหลาน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อสักประมาณ 20 กว่าปีก่อน มีชายคนหนึ่ง ชื่อว่านายสน นายสนเนี่ย แกเป็นคนกว้างขวาง เป็นคนหน้าใหญ่ใจโต ใครมีงานบุญงานกุศลที่ไหน นายสนต้องไปโผล่หน้า เป็นมัคคนายกบ้าง เป็นกรรมการวัดบ้าง ชาวบ้านร้านตลาดก็นับหน้าถือตา เพราะแกพูดจาดี ปากหวาน กิริยานอบน้อม แต่คนเรานะครับพี่น้อง รู้หน้าไม่รู้ใจ หน้าเนื้อใจเสือมันมีอยู่จริง สมัยนั้นที่วัดประจำหมู่บ้าน หลวงพ่อท่านดำริจะสร้างศาลาการเปรียญหลังใหม่ เพราะหลังเก่ามันทรุดโทรมมาก ปลวกกินจนจะพังมิพังแล ชาวบ้านเขาก็ศรัทธาแรงกล้า ช่วยกันรวบรวมเงินบริจาค ยายเมียนขายผัก ยายสายขายขนมครก เก็บหอมรอมริบวันละ5 บาท 10 บาท เอามาถวายหลวงพ่อ หวังจะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ ทีนี้พอเงินมันเยอะเข้าเป็นหลักแสน สมัยนั้นเงินแสนนี่มหาศาลนะครับ หลวงพ่อท่านเป็นพระ ท่านก็ไม่ได้เก็บเงินไว้เอง ก็มอบหมายให้ไวยาวัจกร กับกรรมการวัดช่วยกันดูแล ซึ่งหนึ่งในนั้น ตัวตั้งตัวตีเลยก็คือนายสนนี่แหละครับ นายสนแกอาสาอย่างแข็งขัน หลวงพ่อไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจัดการเอาไปฝากธนาคารให้ บัญชีวัดต้องโปร่งใส แกพูดจาฉะฉาน น่าเชื่อถือ แต่อนิจจา ความโลภมันไม่เข้าใครออกใคร พอเห็นเงินก้อนโต กิเลสมันบังตา ผีพนันมันเข้าสิง นายสนแกแอบเอาเงินวัดก้อนนั้น ไม่ได้เอาไปฝากธนาคารครับพี่น้อง แกเอาไปหมุน เอาไปปล่อยกู้กินดอกเบี้ยโหด และส่วนหนึ่งก็เอาไปเล่นโป จนเงินมันพร่องลงไป พอถึงกำหนดที่ต้องเบิกเงินมาจ่ายค่าวัสดุก่อสร้าง หลวงพ่อถามหาเงิน นายสนก็เริ่มบ่ายเบียง อ้างว่าสมุดบัญชีหายบ้าง ธนาคารปิดปรับปรุงบ้าง สารพัดข้ออ้าง จนสุดท้ายเรื่องมันแดงขึ้นมาเพราะผู้รับเหมาเขาจะเอาเงิน นายสนแกจนตรอก แกทำสิ่งที่คนดีๆเขาไม่ทำกัน แกสร้างเรื่องครับ คืนนั้นฝนตกหนัก นายสนวิ่งหน้าตื่นเข้ามาที่วัด เสื้อผ้าขาดรุ่งริน หน้าตาปูดบวม ร้องห่มร้องไห้กราบเท้าหลวงพ่อ บอกว่า หลวงพ่อครับ ผมโดนปล้น ผมเบิกเงินมาแล้ว ระหว่างทางโจรมันดักตีหัวผม มันเอาเงินวัดไปหมดเลยครับ ชาวบ้านที่มามุงดูก็เห็นนายสนเจ็บจริง เลือดอาบจริง ซึ่งมารู้ทีหลังว่าแกจ้างคนมาทุบตัวเอง ชาวบ้านก็สงสาร บางคนก็สาปแช่งโจร แต่หารู้ไม่ว่าโจรมันนั่งพนมมืออยู่ตรงหน้าหลวงพ่อนั่นแหละครับ หลวงพ่อท่านเป็นพระปฏิบัติดี ท่านมองหน้านายสนแวบเดียว ท่านคงรู้วาระจิต ท่านถอนหายใจยาวแล้วพูดเบาๆว่า โยมสน เงินทองของนอกกาย หายแล้วก็หาใหม่ได้ แต่สัจจะและความดี ถ้ามันหายไปจากใจแล้ว มันเรียกคืนยากนะ ใครทำอะไรไว้ ย่อมรู้อยู่แก่ใจ กรรมมันมีจริงนะโยม นายสนได้ยินดังนั้น แทนที่จะสำนึก กลับตีหน้าเศร้า สาบานต่อหน้าพระประธาน ถ้าผมโกงเงินวัด ขอให้ผมมีอันเป็นไป ขอให้ชิบหายวายวอด ตายโหงตายห่า แกแช่งตัวเองเพื่อให้คนเชื่อ และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเงินบาป หลังจากนั้นเรื่องก็เงียบไป นายสนรอดตัว ชาวบ้านก็ต้องมาเรี่ยไรเงินกันใหม่ สร้างศาลากันอย่างยากลำบาก ส่วนนายสน อยู่ๆก็มีเงินมีทองขึ้นมา แกบอกว่าถูกหวย ออกรถกระบะคันใหม่ สร้างบ้านหลังใหญ่โต ขยายกิจการปล่อยกู้ ดูเหมือนชีวิตจะรุ่งโรจน์โชติช่วง แต่พี่น้องครับ กฎแห่งกรรมอาจจะมาช้า แต่มาแน่นอน ผ่านไป 3 ปีเข้าปีที่ 4 ความวิบัติเริ่มมาเยือน เริ่มจากลูกชายคนเดียวของนายสน ขี่มอไซค์คันใหม่ที่พ่อซื้อให้ด้วยเงินบาปนั่นแหละครับ ไปชนประสานงากับรถ10 ล้อ ตายคาที่ สภาพศพดูไม่ได้ เหมือนกับที่นายสนเคยแกล้งทำเจ็บ แต่นี่ลูกชายเจ็บจริง ตายจริง นายสนเสียใจแทบคลั่ง ร้องไห้จะเป็นจะตาย แต่ยังไม่สำนึก ยังคิดว่าเป็นเรื่องโชคร้าย ต่อมาไม่นาน ภรรยาของแก ที่ช่วยกันเก็บงำความลับ ช่วยกันใช้เงินวัด อยู่ดีๆก็เป็นอัมพาต เส้นเลือดในสมองแตก นอนติดเตียง ขยับไม่ได้ กินขี้เยี่ยวราดที่นอน เงินทองที่มีก็ต้องเทมารักษาเมีย จนร่อยรอ ส่วนตัวในสนเองนี่หนักสุดครับพี่น้อง อยู่ๆแกก็เริ่มมีอาการแปลกๆ มือขวาของแก ข้างที่แกชอบใช้หยิบเงิน แอบขโมยเงินวัดนั่นแหละครับ มันเริ่มบวม เปื่อย และเน่า หมอที่ไหนก็รักษาไม่หาย หมอบอกว่าเป็นโรคผิวหนังประหลาด เนื้อเยื่อมันตายลามขึ้นมาเรื่อยๆ กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ เหม็นจนชาวบ้านเดินผ่านหน้าบ้านต้องเอามือปิดจมูก ในสนแกทรมานมากครับพี่น้อง แกบอกว่ามันปวดแสบปวดร้อน เหมือนมีใครเอาถ่านไฟแดงๆมานาบที่มือตลอด แกนอนร้องโอดีโอยโอยทั้งคืน ร้อน ร้อนเว้ย ใครก็ได้เอาน้ำมาราดที ชาวบ้านที่เคยสงสาร เริ่มนึกย้อนไปถึงคำสาบาน ขอให้มีอันเป็นไป ในวาระสุดท้ายของนายสน คืนนั้นเป็นคืนวันพระ เดือนมืด ญาติพี่น้องที่มาเฝ้าไข้เล่าให้ฟังว่า ในสนแกเพ้อหนัก ตาเหลือกโพรง มองไปที่ปลายเตียง และร้องตะโกนลั่นบ้าน กูไม่เอาแล้ว กูคืนให้ อย่าทำกู หลวงพ่อช่วยผมด้วย แกทำท่าเหมือนปัดป้องอะไรที่มองไม่เห็น มือข้างที่เน่าเฟะสะบัดไปมา เลือดน้ำเหลืองกระเด็นเต็มห้อง แล้วภาพที่ติดตาคนเฝ้าไข้ที่สุดคือ ในสนแกคว้านเอาเหรียญบาทเหรียญ10ที่วางอยู่หัวเตียง เงินทำบุญเตรียมใส่บาตรยัดเข้าปากตัวเอง เออ อืออือแกเคี้ยวเงินเหรียญจนฟันหัก เลือดกบปาก ญาติญาติต้องรีบไปงัดปากออก แกพึมพำก่อนสิ้นใจว่า เขาจะเอากรอกปาก เขาจะเอากรอกปากกู ร้อน ร้อน แล้วในสนก็ขาดใจตาย ในสภาพที่ตาเบิกโพลง ปากอ้าค้าง ลิ้นจุกปาก มือเน่าเฟะ ส่งกลิ่นตลบอบอวน นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เงินของสงฆ์เงินของส่วนรวม เงินที่คนเขาบริจาคด้วยศรัทธา มันเป็นของสูง เป็นของบริสุทธิ์ ใครที่บังอาจไปเบียดเบียน ไปยักยอกเอามาเป็นของตน มันก็เปรียบเสมือนกินก้อนถ่านแดงๆเข้าไปในท้อง ตอนกลืนมันอาจจะไม่รู้สึก แต่พอมันลงไปถึงท้องแล้ว มันจะไหม้จนไส้พุงขาด ในสนแกหนีกฎหมายพ้น หลอกคนทั้งหมู่บ้านได้ แต่แกหลอกกฎแห่งกรรมไม่ได้ เงาตามตัวฉันใด กรรมก็ตามทันฉันนั้น ขอฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว สำหรับวันนี้เวลาหมดแล้ว ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ยึดมั่นในศีลในธรรม สวัสดีครับ